อ่ะลุยกันต่อเลยแล้วกันนะคะ มาดูกันว่าตาใครจะบอดก่อนกันระหว่างซินดี้แล้วก็คนดู เรายังคงอยู่กับเกมที่ทุกคนรักนะคะ เกม HOK เซิฟ Global และแน่นอนเสียงแหลมๆอย่างนี้มีคนเดียวค่ะพี่ซินดี้เก้าเก้าเก้า มาลงแรงกันต่อแบบฉ่ำๆเลยแล้วกันนะคะ ในตานี้ซินดี้หยิบต้าซื่อหมิงมา วันนี้ตั้งใจจะเล่นคอนเทนต์ฮีโร่หน้าหล่อค่ะปาไปดูกันเลย เออก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ทุกการคอมเมนต์เนี่ยเวลาอ่านนะโอ้โหรู้สึกใจฟูมากทำคลิปมาก็อยากอ่านคอมเมนต์นะเนาะแม่เนาะ
Welcome to Honor of Kings. May the snake year bring you
อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ
Minions
ในตอนนี้ซินดี้หยิบต้าซื่อหมิงมาเล่นซึ่งไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ไม่รู้ว่าตัวมันยังโกงอยู่หรือเปล่าเอาจริงๆที่ช่วงนี้มาเล่น HOK รัวๆเนี่ย ก็ไม่ได้ไปทำการหาข้อมูลอะไรใดๆเลยว่าเออตัวไหน meta ตัวไหนติด tier เอส เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนดูรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกบุญกันได้เผื่อจะได้มีคลิปไงเล่นตัวตามใจ tier คนดูอะไรแบบนี้แบบนั้น แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาต้องทอดสะพานเลือดเมนแล้วค่ะ <laughs> โอ้แดงแจ๋เลยไหมแต่ว่าเยมอจือมันแฟดหนีไปอ่ะอุ้ยซินดี้พยายามที่จะไปต่อนะ แต่ว่ารับ damage ป้อมกับเตี่ยวเซียนไม่ไหวอ่ะเออมอจือมันก็เลยรอดเลย จากนั้นยายฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็มารุกล้ำป่าของซินดี้อย่างไม่หยุดพัก นี่พี่คะคุณพี่ใจเย็นกันนิดนึง ป่าใครป่ามันเนาะแหม จะมาเวทฟ้ากันให้ได้เลยดีเอามาเลยค่ะพี่หนวดจัดการมันน้องยืนแช่อยู่นะคะ จีเข้าไปทุ่มเลือดน้อยกว่าสิบเปอร์ก็เรียบร้อยสิคะตุยแบบการันตีไปดีแต่ว่าเหม็นกียายเตี่ยวเซียนอีกแล้วโอ๊ยแล้วซินดี้หมด skill ไปกับไอ้สองตัวนั้นเมื่อกี้แล้วว่าโอ้โห ลำไยมากเวอร์นะคะเยนี่ แล้วตอนนี้ยายแก่เลน off ของเราก็โดนลุมแกงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนซินดี้ที่เพิ่งมาก็ทอดสะพานเมนแตกมาแต่ไกล แล้วก็ ulti เชื่อมจิตเข้าให้เรียกวิญญาณของฝั่งตรงข้ามมาช่วยทำ damage แล้วก็เรียบร้อยค่ะเลือดน้อยเท่ากับการันตี ส่วนยายตุ่นก็ดูท่าจะไม่ดีก็เลยพุ่งหนีเข้าป้อมไปละ แต่ว่าซินดี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลยังอยู่แถวเลนบนเนี่ยแหละผู้เฒ่าปุกปิกของเรามาแล้วกำลังใส่นัวกับยายตุ่นอยู่ ซินดี้ก็มาเชื่อมจิตอยู่ไกลๆแบบนี้สองรุมหนึ่งไปทีอย่าโกรธกันเลยนะคะคนดีเดี๋ยวซื้อรสดีให้เธอกิน แล้วตอนนี้ซินดี้ก็ได้ปะทะกับไก่เซอร์ตัวต่อตัว คิดว่ายังพอสู้ได้อยู่นะเล่นระยะนิดนึงอย่าให้นางเตะก้านคอฉันก็พอแต่นี่ค่ะยายแขกไม่ได้รับเชิญมาแจมอีกแล้วได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน แล้วซีนนี้คือเฮฮาปาจิงโกะมากเมื่อ offlane ของเราเนี่ยเพิ่งวิ่งผ่านกับซินดี้ไปใช่ไหมแล้วซินดี้ก็เข้า fight โดยหวังว่าเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งมองผ่านฉันจ้ากลับมาก่อน come back แบบนี้ก็ได้ล่ะเออเพื่อนมองผ่านเวอร์แล้วซีนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามยืนอยู่กันตรงนี้ถึงห้าคนถึงใครจะเป็นเอเลี่ยนขับยานอวกาศผ่านมาก็คงจะเดาได้ว่าโอ้ยแบบนี้รอดยากแต่กับต้าซื่อหมิงเนี่ยมันรอดไงเพราะว่าน้องห่อเหินเดินอากาศแถมโล่ก็เด้งเลือดก็เด้งฉ่ำละถ้าเพื่อนมาซ้อนกันทันแบบนี้อะนะซินดี้ก็หวานเจี๊ยบตำนานมาห้ากับหนึ่งน่ะมันมีอยู่จริงนะคะน้องๆแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยังไม่หยุดที่จะเดินกันห้าคนตลอดเวลาแล้วซีนนี้อะนะซินดี้ก็เลยเข้าไปเลยกลางหมู่แต่ว่ายายไก่เซอร์เนี่ยไปคัดกองหลังของเราไงซินดี้ก็เหมือนหลุดเดี่ยวเลยป่ะเฮ้ยโอเคค่ะอย่างน้อยก่อนตุยก็ได้ carry มาหนึ่งคนนะคะแถมได้ไก่เซอร์ตัวข้างหลังมาอีกเพื่อนเราก็ตามไปเก็บต่อให้อีกหนึ่งตัวจ้าเฮ้ยหนึ่งแลกสามนะหวานๆ เอ๊ะ เห็นใครหลงพวกหลงฝูงคนเดียวอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นโหอี้ ก็โดนจับโหยี่โหหิ้วไปเลยสิคะ อ่านคอมเมนต์มีคนบอกว่าเอาแต่เกมชนะมาลง เอ้า ก็มันชนะ ให้ทำยังไงอะคะคุณพี่ ถ้าอยากเห็นเกมชนะก็ต้องมาดูซินดี้ แต่ถ้าอยากเห็นเกมแพ้ก็น่าจะต้องไปดูช่องคุณพี่เล่นนะนะ ครีครี เย้ และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสบายใจ
Victory!
จบไปแล้วนะคะสำหรับฮีโร่หน้าหล่อตัวแรกของค่ำคืนนี้ เอาดีๆ นี่แค่ skin ระดับ basic แต่ว่ายังเท่ยังหล่อได้มากขนาดนี้เลย เช่นเคยนะคะใครอยากมี skin สวยๆ ก็ไปเติมเกมกับ Richman Shop
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
มาลุยกันต่อที่ฮีโร่หน้าหล่อตัวที่สองของวันนี้เลยแล้วกันนะคะ นั่นก็คือบูสลีชอบนะคะพี่ฮีโร่ที่แปลงร่างได้เนี่ย โดยปกติแล้วตัวน้องตัวนี้นางจะแปลงร่างเป็นเสือไง แต่ว่า skin เนี้ยแปลงร่างเป็นมังกรอ่ะก็มาดูกันว่าเกมนี้จะเฟียวแค่ไหนนะคะปาไปดูกันเลย
Welcome to Honor of Kings.
May the snake year bring you fortune.
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ ซินดี้จำไม่ได้แล้วว่าเคยเล่นตัวนี้ลงคลิปบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้เนาะตัวนี้คือมันมาแล้วมันจะสามารถแปลงร่างได้เลย ตัวน้องก็จะมีประมาณห้า skill นะคะตอนเป็นร่างคนก็ skill อีกแบบหนึ่งเป็นร่างสัตว์ก็ skill อีกแบบหนึ่งถ้าเราเล่นแบบสบายใจก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะ มีอะไรให้กดก็กดเนาะ
Just one kick, ten thousand.
Ultimate not ready yet.
เดินมาไม่เช็คพุ่มแบบนี้ก็ต้องลงไปคุยกับรากมะม่วงนะจ๊ะยายกาโร่เล่นป่าก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมเอา object ด้วยล่ะ เกมนี้ทรงดีทรงพระเจริญอยู่นะคะ และเพิ่งเห็นยายหมิงวิ่งผ่านหน้าไป แต่ยายนาจาก็ล็อกมงมาแต่ไกลเลย และอะไรวิ่งผ่านหัวไปแวบๆค่ะดำๆน่าจะเป็นพี่คนนี้นะคะอีงังงูผี แล้วเวลาที่ได้เจอทีมอะไรแบบนี้มัน happy มีความสุขมากเลยนะเว้ยทุกคน การที่เราเอา object อยู่แล้วเพื่อนเราก็มาโซนให้ได้ทั้ง ob ได้ทั้งคนแบบนี้โอ้โห ไม่ให้ยิ้มได้ไงวะ แต่ก็ใช่ว่าจะเจอทีมแบบนี้เสมอไป ถ้ากอบโกยได้ก็เอามันมาไว้ก่อน เกมสู้ชีวิตเนี่ยมันมีให้ดูอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง แล้วแต่บุญวาสนาเป็นช่วงๆนะคะ แต่ตอนนี้เจ็ดนาทีมาถึงบ้านแหละเขาละเวอร์มะเวอร์เกิน แต่เมื่อกี้ก็ยังขึ้นบ้านเขาไม่ได้อยู่ดีซินดี้ก็เลยถอยมาเอา object ตรงนี้
Practice ten thousand kicks once. But I fear them.
เฮ้ยซื้อมาอีกมันมาซ้อนไวเกินแต่ว่าไม่เป็นไรเอาใหม่แต่ว่าหน่อยเพราะว่าเราเล่นแบบสบายใจพุ่งเข้ามาล้วงยายหมิงคาป้อมเข้าให้แต่ว่า carry ของเราก็โดนลิงสแหมทุบหัวไปแล้วครับนี่แต่โชคดีที่ทำบุญมาไว้เยอะ creep ก็เลยเข้าบ้านแบบเบิ่มเบิ่มคือลือนานะคะไปค่ะสองป้อมยั่วๆแล้วเพื่อนเรารับบทเป็นนาตาชาอยู่ตรงนั้นเห็นว่าลิงกำลังตี buff ฟ้าซินดี้ก็เลยพุ่งไปเลยค่ะแต่ว่าโดนยกอ่ะเอ้าแล้วคือเอาตุยเลยเหรอแต่การจากไปของซินดี้ครั้งนั้นทำให้เพื่อนของเราเนี่ยเก็บห้ามาได้แบบอ้าวก็แน่ล่ะลง skill ไว้กับซินดี้ซะหมดและเพื่อนเราก็เลยได้เล่นฟรีก็เอาเป็นว่าขอล่ำลาเกมนี้ไปภายในระยะเวลาสิบสองนาทีทุกคนทำดีมากเลยค่ะถ้าเจอทีมแบบนี้นะโอ้โหกอเรียสก็อยู่ไม่ไกลเย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสบายใจ
Victory!
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับฮีโร่หน้าหล่อตัวที่สองนะคะ Pei ฉินฮือถ้าเพื่อนๆอยากเห็นซินดี้เล่นตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยส่วนฮีโร่หน้าหล่อตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้จะเป็นตัวอะไรไปดูกันเลยจ้า let's go แล้วพูดถึงคนหล่อประจำ HOK ก็จะหนีคนนี้ไปไม่ได้เลยก็คือน้องลามหรือน้องแรมหรือน้องหลามแลมแหลมแลมแลมแหลมเออเอาเป็นว่าใครจะเรียกอะไรก็ช่างเถอะแล้วมีแววว่า skin นี้เนี่ยจะเข้าเซิร์ฟ ROV ไหมคะ
Welcome to Honor of Kings.
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ ในตอนนี้ซินดี้เอาน้องหลามมาในตำแหน่ง jungle นะคะ ซึ่งตอนที่ซินดี้ไลฟ์ก็จะมีเพื่อนสาวพราวเสน่ห์เนี่ยคอมเมนต์มาถามกันตลอดว่าซินดี้เริ่มเล่นป่ายังไง ก็จะบอกตรงๆเลยว่าแรงจูงใจก็คือฮีโร่ป่าน่ะส่วนใหญ่มันหล่อทุกคน และเมื่อเวลาที่เราจับฮีโร่ตัวหล่อๆเนี่ยมันจะมีพลังเพิ่มขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ช่องอื่นอาจจะแนะนำว่าลองไปเล่นฮีโร่จากตัวง่ายๆก่อนนะนะเพื่อให้เราจับทางจับ timing ของป่าได้ แต่ว่าสำหรับซินดี้แล้วน่ะซินดี้เริ่มมาจากตัวที่ตัวเองอยากเล่นก่อนเลยค่ะไม่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะเล่นยากหรือง่ายแค่ไหนก็ตามเพราะเวลาที่เราได้เล่นตัวที่เราอยากเล่นจริงๆเนี่ยมันจะมีพลังในการค้นคว้าความรู้เว้ยทุกคนมันอยากจะเล่นมันอยากจะเห็นฮีโร่ของเราอยู่แบบนั้นตลอดไปไม่มีคำว่าท้อก็เลยออกมาเป็นแบบที่ทุกคนได้รับดูรับชมกันเนี่ยละค่ะแต่ว่าเยเปียกเนี่ยมันผลักอ่ะหืมไอ้นี่มันร้าย มาเอาคืนแล้วนะคะ แต่ดูจาก minimap ค่ะ โอ้โห อะไรแดงๆล้อมฉันไว้เต็มเลย น่าจะออกยากแล้วละค่ะ ฟันๆไปค่ะ โอเคเลิศมาเล่นกับเพื่อนกับฝูงบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นอินดี้ introvert นี่นี่นี่เห็นยายนาจาอยู่ในป้อมนี้ปะแล้วจะเข้าป้อมไปใหม่ทำไมจ้าออกมานี่ ฟันฟันฟันเข้าไปจับพี่เจ็ดนาทีสิบ kill และเวอร์ปะ อ่อยไม่ถึงอ่ะ ถอยมาก่อนก็ได้ อุ๊ย แต่นางนาจาโลอยู่ข้างหลังว่ะอ่ะอ่ะอ่ะจะหนีไปไหนละจ๊ะ เดี๋ยวพี่ส่งกลับบ้านทางลัดให้ เฮ้ย เอาดีวันนี้ชนะใสๆอีกแล้ว แล้วนี้คนดูบางคนเขาจะบ่นอุบอีกปะเนี่ย แบบเอาแต่เกมชนะมาลงอะไรอย่างเงี้ยเอาให้ทำไงได้ก็มาชนะเนี่ย ถ้าอยากเห็นเกมแพ้ของซินดี้เนี่ย ก็ต้องดูกันต่อไปนะจ๊ะ ครีครีเย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบใสๆเลยอ่ะ
Victory!
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์ solo rank HOK แบบมาราธอนเลย เห็นคอมเมนต์มีคนบอกว่าเขาจะ re-rank วันที่ สาม มีนานี้ เอาแล้วสินะซินดี้แค่ master สาม ห้าดาวอ่ะจะไปทันไหมเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับซินดี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะ และเอาไว้กลับมาเจอกับซินดี้ใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย